นนกุลรับคลั่งรักขึ้น หลังสัมพันธ์แอฟชัดเจน ปัดสร้างกระแสทุกอย่างมาจากใจล้วนๆ เป็นแฟนเมื่อไหร่แล้วแต่พี่แอฟ ทำเอากองเชียร์แอฟนนกุลฟินกันทั่วหน้า หลังเมื่อช่วงค่ำวานนี้ นางเอกแม่ลูกหนึ่ง แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ วัย สี่สิบสาม ปี แอฟออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์ของแอฟกับพระเอกรุ่นน้อง นนกุลชานนท์ สันตินธรกุล วัย ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นครั้งแรก ยอมรับแบบเขินๆว่าคุยกันมาปีกว่าแล้ว ความรักตอนนี้แฮปปี้ดี ขอบคุณนนกุลที่ให้เกียรติและชัดเจน ชมฝ่ายชายเป็นสุภาพบุรุษ มองจีบแบบติดจรวดก็น่ารักดี รอเวลาเหมาะสมค่อยใช้คำว่าแฟน ส่วนคำว่าภรรยา มองว่าถ้าหากความสัมพันธ์ก้าวไปถึงคำว่าแฟนแล้ว หลังจากนั้นคงไม่ยาก ซึ่งนนกุลที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมายอมรับแบบแมนๆว่ากำลังคุยกันอยู่จริง พร้อมยืนยันถ้าใช้สถานะแฟนเมื่อไหร่ โอกาสเลื่อนขึ้นเป็นสถานะภรรยาวัยติดจรวดแน่นอน ก็แอบเข้ามาดูไลฟ์สดตอนแอฟให้สัมภาษณ์ด้วย ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวันนี้ นนกุลออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่า นอกจากจะเข้าไปดูไลฟ์สดตอนที่แอฟให้สัมภาษณ์แล้ว ก็ยังนั่งดูย้อนหลังด้วย เพราะอยากรู้ว่าแอฟตอบยังไง ตอนดูก็ดูไปยิ้มเขินไป ไม่ได้กรีดคำตอบไหนของแอฟ เพราะอีกฝ่ายตอบแบบผู้ใหญ่ คือเราทั้งคู่มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะ หากว่าจะไปถึงคำว่าแฟนก็ต้องใช้เวลาเยอะ แต่แอฟก็ไม่ได้ปฏิเสธ รอวันที่เหมาะสม ออกตัวไม่รู้ว่ามีอะไรเร็วกว่าจรวดไหม ส่วนตัวนนกุลมองว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ยังเรื่อยๆเหมือนเดิม เพราะเริ่มจากเพื่อนร่วมงานพัฒนาเรื่อยๆ ใช้เวลาปีกว่า ก็เพิ่งจะตกลงชอบพอกันทั้งสองคน อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิด เข้าใจว่ายุคนี้อะไรก็เร็วไปหมด แต่ถ้าจะให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันต้องใช้เวลา ผมรอได้ แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน สำหรับแผนขอเป็นแฟนๆแบบเป๊ะๆ ไม่ได้มีแบบเป๊ะขนาดนั้น เมื่อไหร่ต้องแล้วแต่แอฟ มองว่าการเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ก็คือหนึ่งในวิธีการ ค่อยๆหยอดลงทีละนิด หยอดเท่าที่คิดออก ยอมรับว่าแอบกลัวถ้าทำเยอะจะเป็นการกดดันหรือเปล่า เอาที่พอดี เพราะเกรงใจแอฟ ต่อให้เป็นแฟนหรือแต่งงานกันไปแล้วก็ต้องมีความเกรงใจ ส่วนเรื่องถอดเสื้อที่แอฟตอบก็รู้สึกเขินนิดหน่อย บอกเดี๋ยวจะไม่ค่อยถอดแล้ว จะเบาลงพร้อมเล่าโมเมนต์ไปเจอแก๊งเพื่อนแอฟ บอกทุกคนน่ารักมาก จะแซวแอฟมากกว่า เพราะเพิ่งเคยเจอนนกุลเป็นครั้งแรก ยังไม่สามารถพูดอะไรได้ หลายคนมองว่าคู่ของตนทำอะไรก็โดนจับตามองเป็นพิเศษ ถามว่าต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษ นนกุลตอบชัดว่าไม่มี เพราะตนและแอฟมีแต่ความบริสุทธิ์ใจให้ทุกคนเห็น ไม่ได้คิดจะสร้างกระแสทุกอย่างมาจากใจล้วนๆ มาจากความรู้สึก ยอมรับว่าหลังจากที่พูดเรื่องความสัมพันธ์แล้วคลั่งรักขึ้น ส่วน feedback ก็ตามมา เจ้าตัวบอกไม่ได้ตั้งใจเช็ค แต่ก็มีให้เห็นเรื่อยๆว่าทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่ก็เลือกที่จะโฟกัสที่คนรอบข้างจริงๆมากกว่า เช่น ครอบครัวหรือเพื่อนๆของทั้งสองฝ่ายมากกว่า